สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ ไร่ นะครับ ด้านหน้าก็จะติดกับถนนลาดยางนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้า เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ยี่สิบเจ็ด เมตรนี่ถือว่าหน้านี่กว้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ อยู่ในชุมชน อยู่ในชุมชนแล้วก็มีบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆอย่างชัดเจนนะครับ ราคาขายบอกราคาขายเลยนะครับ เนื้อที่ สี่ ไร่ นะครับ ราคาขายไร่ละ สองแสนสี่หมื่น บาท สองแสนสี่หมื่น บาท นะครับ ราคานี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลคอโค อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็เป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชน นะครับ มีบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆ นะครับ แล้วก็อยู่แล้วปลอดภัยนะครับ เนี่ย แล้วก็มีไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติเข้ามาชมช่องของณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ ซึ่งการติดตามก็สามารถติดตามได้ สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง ทางช่องนะครับ YouTube ช่องทางที่ สอง ทางช่อง Facebook ช่องทางที่ สาม ทางช่อง TikTok นะครับ พิมพ์คำว่าณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ แล้วท่านก็จะได้เห็นผลงานของผมในจำนวนมากเลยทีเดียว นะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไป ก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับ ต้องการที่จะติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน นะครับไปชมพื้นที่นะครับ แบบเต็มเต็มพื้นที่เลยนะครับ เพื่อท่านดูแล้วเนี่ย จะได้ตัดสินใจง่ายนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่เนื้อที่ สี่ ไร่ นะครับ พอดีพอดีเลยนะครับ เหมาะที่จะซื้อมาเพื่อ นะครับมาทำเป็นบ้านนะครับสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย นะครับหรือไม่ก็ทำเป็นบ้านสวนนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ แล้วก็หรือว่าต้องการที่จะทำการเกษตรก็โอ้ นะครับใช่เลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับ นะครับการเดินทางมาที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆเลยก็คือ นะครับโรงเรียนบ้านลำชี นะครับวุฒิวงศ์ราชสงเคราะห์ นะครับเป็นโรงเรียน นะครับจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล นะครับจนถึงชั้นประถมปีที่หกนะครับ เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับที่ได้มาตรฐาน นะครับมีลูกมีหลานก็ นะครับไม่ต้องไปเรียนไกลนะครับ แล้วก็สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆอีกก็คือ นะครับ สถานีรถไฟลำชี นะครับสสถานีรถไฟลำชีก็ นะครับสถานีต้นทาง นะครับกรุงเทพมหานคร นะครับ ปลายทางอยู่ที่ นะครับสถานีอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะใช้บริการเกี่ยวกับ การรถไฟก็สะดวกสบายนะครับเพราะอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็สถานที่ที่สำคัญอีกก็คือ นะครับสหกรณ์ ผู้เลี้ยงโคกระบือจังหวัดสุรินทร์จำกัดนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเพียง นะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ย ประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ดินแปลงแปลงสวยเลยนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยแปลงนี้ นะครับไปทางนู้นก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับมาตรงนี้ก็ นะครับก็จะเป็นแปลงลักษณะตัว แอล นะครับ ไปด้านหลังนู้นเลยครับนู่นยาวไปถึงนู่น ต้นยูคาลิปตัสนู่นไกลๆนู่นเลยครับโอ้ เนื้อที่สี่ไร่นี่ถือว่าไม่น้อยไม่น้อยเลยนะครับเป็นพื้นที่ใหญ่กว้างขวาง ใหญ่โตนะครับ ถ้าท่านจะซื้อมาทำเป็นการเกษตรนี่ก็ใช่ นะครับพื้นที่สี่ไร่เนี่ยดูแลง่ายเหลือเกิน นะครับ ในการลงทุนอะไรก็ต่างๆก็ง่าย นะครับหรือจะมาซื้อเพื่อก่อสร้างบ้านอันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับ เราอาจจะเอาดินมาถมด้านหน้าแล้วก็ทำเป็นบ้านสวน นะครับด้านหลังก็ทำเป็นแปลงเกษตรนะครับ อาจจะเป็นเกษตรเกี่ยวกับนะครับ เกษตร ทำเป็นเกษตรนาปี เกษตรผสมผสาน นะครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับตอบโจทย์ได้ทุกคำถามเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับใจดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มอบหมายภารกิจให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป ที่ดินเนื้อที่สี่ไร่ขายไร่ละ สองแสนสี่หมื่น บาท วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ